สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้หกสาม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการตัดปลูก กิ่งไทรเกาหลีนะครับ ไทรเกาหลีก็เป็นพืชที่นิยม เป็นต้นไม้ที่นิยมในการตกแต่งบ้านนะครับ เป็นพืชที่ปลูกทำรั้วหน้าบ้าน เป็นรั้วจัดสัดส่วนบ้าน สัดส่วนพื้นที่ได้ดีเลย ที่ผมก็ตอนไว้เดือนกว่าๆแล้วนะครับ จริงๆต้องตัดก่อนหน้านี้แล้วนะ อันนี้รากก็แก่มากแล้ว เพียงแต่ช่วงที่ผ่านมาอากาศร้อนจัดครับ ก็เลยปล่อยให้เขารากออกไป เราก็รอให้อากาศดีๆ แล้วค่อยมาทำงาน ต้นไม้ก็จะได้ไม่เหี่ยวด้วย ครับผมก็ตอนไว้หลายกิ่งนะครับ ไทรเกาหลีขยายพันธุ์ด้วยการชำก็ได้นะ แต่ผมชอบตอนมากกว่า มันมีกิจกรรมทำเพลินๆกว่าการชำนะครับ และการออกรากก็ออกรากได้เยอะแบบนี้เลย ตัดมาแล้วเราก็จะมาเอาเคเบิลไทกับถุงออกนะครับ ค่อยๆทำนะตรงนี้ถ้ารากขาดก็น่าเสียดายเลย เพราะว่ารากออกมาถ้ารากมันขาดถ้าจะออกมาใหม่นี่ก็ใช้เวลานะครับ ก็จะใช้เวลาการออกยาวขึ้นนานขึ้น แต่สังเกตดูครับ การตอนกิ่งผมจะใช้ด้านก้นถุงขึ้นด้านบนนะ โดยเอาด้านที่มัดปากถุงอะไว้ข้างล่าง เพราะว่าการเอาก้นถุงขึ้นด้านบนนี่ โอกาสเวลาแกะถุงออกนี่รากจะขาดได้น้อยมากครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ เมื่อก่อนผมเอาด้านปากถุงขึ้นบนนะ ด้านที่มัดถุงขึ้นบน เวลาแกะออกบางทีรากหลุดออกมาด้วยเลย แต่พอทำแบบนี้นี่ ปัญหาเรื่องรากขาดจากการแกะมาปลูกนี่ก็แทบจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ จะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มันจะเกินไปนะ มันสัก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ที่รากไม่ขาดเลยครับ ก็แกะออกมาได้แบบนี้แล้ว เราก็ต้องปลูกชำลงถุงก่อนนะครับ ผมใช้ถุงดำ ถุงชำสีดำนะครับ โดยใช้วัสดุปลูกก็เป็นดินแกลบดำผสมขุยมะพร้าวที่เหลือๆจาก หรือไม่ก็จากต้นไม้อื่นที่ตายไปนะ ก็มาเทๆรวมๆกัน เพื่อนๆสามารถใช้ดินอะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ดินสวนหลังบ้านก็ได้ขุดมาปลูกก็ยังได้เลย ถ้าใครมีที่มีดินนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อ แต่ถ้าไม่มีก็ไปซื้อร้านขายต้นไม้ร้านขายวัสดุอุปกรณ์การเกษตรก็จะมีขายแทบทุกร้านนะครับ ดินปลูกแบบนี้ เติมลงไปให้เต็มเราจะกดข้างๆรอบๆนะครับ ค่อยๆกดนะแต่ก็สรุปก็คือว่ากดให้มันแน่นหน่อยแต่ค่อยๆทำรากเขาจะได้ไม่ขาด ถ้าดินแน่นนี่ เวลาต้นไม้ขยับ ตรงรากไม่ขยับ มันแน่นดีมันก็จะรากเดินดีนะครับ ไทรเกาหลีศัตรูสำคัญอย่างหนึ่งนะที่ผมเจอนี่ก็จะเป็นเพลี้ยไฟนะครับ ทำให้ใบหยิกงอ ต้องกำจัดด้วยการพ่นสารเคมีนะครับ ถึงจะ ได้ผลดี รวดเร็วทันใจ หลังจากนั้นเราจะไปตั้งในร่มรำไรนะครับแล้วก็รดน้ำทุกวัน ก็โดยสักพักหนึ่งนะครับประมาณตีไปประมาณหนึ่งเดือนแล้วกันค่อยเอาออกแดดก็ได้ ถ้ารากมันดีแล้วอะไรดีแล้วนี่การเอาออกแดดไปเลี้ยงกลางแจ้ง จะทำให้ต้นแข็งแรงและต้นตั้งตรงได้ไวนะครับ ก็จะ ไม่ยืดนะเป็นต้นที่มีความแข็งแรงกว่าการเลี้ยงในร่ม วันนี้ก็ฝากวิคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ